สนับสนุนช่วงโดย BSC Bag and Luggage สวัสดีชาว Checklist ค่ะ วันนี้แจมก็จะมาเลือกกระเป๋าออกไปข้างนอกนะคะ แล้วก็อย่างที่รู้ๆกันว่าผู้หญิงเราเนี่ยก็ต้องมีกระเป๋ามากกว่า1ใบอยู่แล้ว เพื่อที่จะได้ใช้ในสถานการณ์ที่แตกต่างกัน วันนี้แจมก็เลยอยากจะมาแชร์ว่าเวลาแจมเลือกซื้อกระเป๋าเนี่ยแจมดูที่อะไรบ้าง เพื่อที่เวลาเราเลือกซื้อเราก็จะได้ใช้มันอย่างคุ้มค่ามากที่สุดนะคะ ตอนนี้เนี่ยแจมอยู่ที่ร้านกาแฟเพลินทวีค่ะ เป็นร้านที่บรรยากาศน่ารักมากๆ ข้างนอกก็คือแบบร่มรื่น ข้างในก็บรรยากาศเหมือนอยู่บ้านเลย แล้วก็กาแฟกับขนมเขาเนี่ยอร่อยมาก อยากให้มานะคะ ตอนนี้กระเป๋าก็อยู่กับแจมแล้ว จะสั่งออนไลน์มา เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ เวลาแจมเลือกกระเป๋านะคะ แจมก็จะดูที่ความอเนกประสงค์ของเขาค่ะ เราจะคิดก่อนซื้อว่าถ้าเราซื้อใบนี้มาแล้วเราจะใช้เขาได้บ่อยแค่ไหนนะคะ อย่างใบนี้เนี่ยก็ดีไซน์ก่อนเลย ก็คือจะมีความเก๋เนาะสะพายได้ทุกสถานการณ์ อย่างเช่นไปเที่ยวก็ได้ หรือว่าจะสะพายไปทำงานก็ได้ แล้วก็ของข้างในเนี่ย ไม่ต้องกลัวเลยว่าเขาจะใส่ของได้นิดเดียวนะคะ ดูใบเล็กก็จริง แต่ใส่ของข้างในได้เยอะมากค่ะ นอกจากนี้นะคะก็จะดูเรื่องของสีด้วยเวลาเราเอาไปแมทช์กับเสื้อผ้าอื่นๆเนี่ยก็สะพายได้เลยไม่ต้องคิดมากค่ะ แล้วเรื่องของความคงทนเนี่ยก็สำคัญนะคะ อย่างใบนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยคือทำจากหนังวัวแท้ค่ะ ทนทานแน่นอนนะคะ นอกจากนี้เนี่ยสายสะพายเขาอ่ะก็ยังปรับสูงต่ำได้ให้เข้ากับส่วนสูงของเราค่ะ นี่แบบนี้ เรื่องของความจุกระเป๋าเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญค่ะ เพราะว่าบางทีเราเนี่ย ต้องไปไหนเช้าๆรีบๆใช่ไหม จะมาย้ายของกระเป๋าใบนี้มาใบโน้นมันก็เสียเวลา ถ้าเรามีกระเป๋าใบใหญ่ๆใบเดียวเนี่ยเราก็สามารถหยิบเขาปุ๊บแล้วออกจากบ้านได้เลยค่ะ และอย่างใบนี้เนี่ยก็คือแจมชอบมากคือเขาแบบมีหลายช่องเนาะให้เราใส่ของได้ตามสะดวกของเราเลยอะแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีกระเป๋าลูกใบเล็กๆด้วยใส่เงินใส่ลิปได้อีกก็เวลาสมมติว่าไปเที่ยวแถวบ้านแล้วก็ถือไปสวยๆเก๋ๆอยู่ แล้วนอกจากนี้นะคะเขาก็ถือได้หลายแบบด้วยเวลาเราจะถือแบบถือมืออย่างนี้ก็ได้คล้องแขนก็ได้ หรือว่าเราจะเอามาสะพายข้างแบบ cross body ก็ได้เหมือนกันค่ะ จริงๆ มีแค่ 2 ใบนี้นะคะ ก็อยู่ในทุกสถานการณ์แล้วค่ะ อย่างวันนี้แจมใส่เดรสเนาะแจมคิดว่าใบนี้เนี่ยจะเข้ากับชุดของแจมมากกว่า checklist เลยค่ะ ถ้าใครอยากได้นะคะ ก็ไปเลือกซื้อได้ใน ethailandbest.com ค่ะ เดี๋ยววันนี้แจมขอไปกินกาแฟกับกินขนมให้หมดก่อน แล้วเจอกันค่ะ